ในวันนี้เนี่ยเรานะผมก็ได้มารับงานพ่อครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมืองนะทุกคน และเราต้องเอาตัวรอดจาก monster นะที่อยู่รอบโลกที่อยู่รอบร้านอาหารแห่งนี้ เราจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหม เป็นยังไงเราไปดูกันเลยทุกคนไป โอเคในตอนนี้สวัสดีเราจะสวัสดีนั่นคือร้านอาหารที่สุดที่หรูหราที่สุดในกลางเมือง ก็คือ ร้านที่เราต้องไปทำ มีคนเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของเรา นั่นคือตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ที่ฉันชอบ ที่ชอบไปได้ยังไงเนี่ย ตาแดงก่ำซะขนาดนั้น
Restaurant Z is getting a prize as the most famous restaurant.
ข่าวด่วน ร้านอาหาร ร้านอาหารได้รางวัลเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมือง อ๋อ ร้านเราเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สุดนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำงานเป็น ไอ ฉันสั่งเบอร์เกอร์ อ๋อไม่ได้สิ เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง เราต้องอะไรอะทำอาหารให้เขาเหรอ ในห้องครัว เดี๋ยวเดี๋ยวห้องครัวอยู่ไหน ห้องครัว ห้องครัวน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ห้องครัวน่าจะอยู่บริเวณนี้ใช่เปล่านะ อ่านี่ไงเขาหยิบใส่ใส่ผักกาดใส่ชีส ใส่เนื้อสัตว์ ใส่อะไรอีกอะ อ๋อ อันนี้เป็นวัตถุดิบ แล้วก็เอาไปอบเหรอ อาจจะใช่นะ เอาไปอบ นี่ เอาไปอบเลย เอาไปอบ เอาไปอบนะทุกคน เอาไปอบ อบก่อน เฮ้ย ถอดก่อน ถอดก่อนก่อนที่มันจะไหม้ ทำไมสีมันเหมือนมันเน่าเลยอะ แต่มันไม่ได้เน่าอาจจะไหม้ก็ได้ นี่ เอาไปเลย ขอบคุณมากครับ ไปนู่นแล้ว โอเค ตอนนี้ฉันก็ จะต้อง มาทำการ อะไรอะ เอาคุกกี้ คุกกี้อยู่ไหนล่ะ เอาคุกกี้ เอาให้ คุกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ น่าจะมีอยู่บริเวณแถวนี้แหละ อุ้ย คุกกี้ นี่ไงคุกกี้ หยิบสิ นี่ไง เอาไปเลย เอาไป หยิบ หยิบ เอา หยิบให้เขาสิ นี่
ขอบคุณมาก
อ๋อ เดินไปนู่นแล้ว ลาก่อนนะ อืม ลูกค้าคนต่อไป เอาเลย เออ เออ ฉันเอาเค้กใช่ไหม ฉันเอาบราวนี่หนึ่งอันนะ อืม บราวนี่ บราวนี่เหรอ บราวนี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ บราวนี่เหรอ ถ้าเป็นบราวนี่เนี่ย ฉันขอดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่า ตรงนี้จะมีอยู่ ใช่มีอยู่ อ่ะเอาไปเลย ขอบคุณมากนะ ปานฉันไปละ เออแล้วหายตัวไปงั้นเลยเหรอ เออแล้วเป็นอะไรเนี่ย โอ้ทำไมร้านอาหารมาถึงสกปรกน่ารังเกียจแบบนี้
Oh my God, why is the restaurant so disgusting?
โดนผู้จัดการดุ
Clean it right now and throw this teddy.
ทำความ สะอาดตอนนี้และโยนเจ้าหมีตัวนี้ออกไปจากหน้าจากร้านเดี๋ยวนี้ เฮ้ย จะต้องมาทำความสะอาดอีกแล้ว ฉัน เอาละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำความสะอาดไปเลย อืม ว่าแต่พวกนี้มันกินยังไงเนี่ย มันเอากินหรือมันเอาขยะมาทิ้งเนี่ย เฮ้ย ฉันได้เครียดเครียด ทิ้งก่อน อ่า เยี่ยมไปเลย ทิ้ง ทิ้งก่อน โต๊ะที่แปดแล้ว เก้า และโต๊ะสุดท้าย ขั้นตอนต่อไปก็คือนำ เอ่อ เจ้าหมีไปทิ้งใช่ไหม เจ้าหมี นี่ เจ้าหมีลาก่อนนะ ดูหน้าตานายไม่เป็นมิตรเลยทำไมหน้าตานายเหมือนหน้าหมีปีศาจมากเลย เนี่ยลาก่อย นี่วางไว้ตรงนี้แหละ กลับมาในร้าน แล้วลูกค้ามา ให้ลูกค้ามาแล้วคนเดิม
เออฉันเอาฉันเอาอะไรอ่ะ อ่า คืออะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นครัวซองใช่ครัวซอง
อ่า ไปนู่นแล้ว คนต่อมาเอาเลยครับ
ฉันเอาเบอร์เกอร์เหมือนเดิมนะ
อ่า ใส่เบอร์เกอร์ ใส่ผัก ชีสก้อนเบลเลอร์เลย อันนี้จะขึ้นมาทำไมนะ ใส่ ใส่ เอาละ ทีนี้ฉันก็จะทำการ เวฟเลย เวฟเวฟรอแป๊บนึงนะ ฉันเวฟก่อน อ่ะ เปิดก่อน ก่อนที่มันจะกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดำปิดปี นี่ เอาไปเลย อ่ะ เอาไปจ้ะ ขอบคุณมากนะ ไปนู่นอีกแล้ว แล้วก็หายแบบนี้อีกแล้วนั่นไง คนต่อมา เติมขวเติมอะไร สล็อตทั้งหมด เติมวัตถุดิบ อ้าว วัตถุดิบหมดไวจัง อ่า ใส่วัตถุดิบในช่องนี้เลย ฟรึบ อื้อหือ เยี่ยมเลย เฮ้ย อะไร ไปรับ เฮ้ย นี่ใครอะ เออ ฉันเอาอะไรให้นายเนี่ย มากะลองเหรอ โอเค อ้าว มา มากะลอง อะไรเนี่ย มากะลอง มากะลอง
ฉันเอามากะลองนะ
อ่าอ่ะ เอาไป มากะลองของนายอ่ะ อ่ะ
ขอบคุณมากนะ
เอ๊ะ ทำไมเจ้านี่ดูแปลกๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อาจจะเขาใส่เสื้อคลุมก็ได้ สวัสดีครับ
ฉันเอา เอ่อ ตัวเค้กทองม้วนเอ้ยไม่ใช่ทองม้วนดิเค้กกันแหละจะเป็นแบบม้วนๆอ่ะ เค้กม้วนแล้วกัน ขอบคุณมากนะ
โอเค เรารับออเดอร์ นี่เราเป็นพ่อครัวหรือเป็นพนักงานเนี่ย อ่ะ ขอโทษนะ เออ ฉันเอาเบอร์เกอร์หนึ่งที่นะครับ ได้เลย อืม นี่ ตอนนี้ฉันไม่ได้ทำงานพ่อครัว ฉันทำงานเหมือนเป็นทั้งพนักงานแล้วก็เป็นทั้งพ่อครัวเลยตอนเนี้ย ใส่ อ่า เอาไปอบ นี่ หยิบชีสมาอบเลย ปิด เฮ้ย อย่างเหมือนอะ อย่างเหมือนอะทุกคน คิดดู อ่ะ นะไป ขอบคุณมากนะ ฉันไปละ อืม ได้อิ่มท้องละ แต่นายมาสองสามรอบละ ทำความสะอาดอีกแล้ว เออ โต๊ะนี้ แล้วก็โต๊ะนี้ เออ แล้วก็ โต๊ะนี้ โต๊ะที่สี่ ไปเรื่อยๆเลยกู นับไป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  เฮ้ย เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย เอาละโต๊ะสุดท้าย โอเค จบภารกิจของฉัน อ่ะ
เออเพื่อนฉันเอาเบอร์เกอร์เหมือนเดิมนั่นแหละ
คนสั่งเบอร์เกอร์เยอะมากในช่วงเนี้ย อ่ะ ใส่ชีส อืม จากนั้นเอาไปอบ อบในนี้เลย ปรึบ เบอร์เกอร์บ้าเนี่ย อบแค่แป๊บเดียว โอเค นี่ นี่ครับคุณลูกค้า เอาไปสิ ขอบคุณมากนะ อ่า ไปเลย thank you เฮ้ย นี่เจ้านี่ใครเนี่ย
เออผมเอาครัวซองที่หนึ่งครับผม
อ่ะ นี่ครัวซองของนาย เอ่อ
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกว่าผู้ที่ซื้อนี่จะมีแต่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนี่ ฉันเอาฉันเอาบราวนี่หนึ่งชิ้นนะ ที่หน้าตาฉันเป็นดีไม่เป็นไรเพราะฉันเพิ่งเติมมันไม่จีเลย เฮ้ยเจ้านี่มัน ยิ้มตลอดเวลาได้ไงเนี่ย เออเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เจ้านี่มันใครเนี่ย เฮ้ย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 เจ้าหมีอันนั้นมันหมีนี่
Oh my God, is that a teddy bear?
นี่เจ้านี่มัน เป็น monster แล้วเนี่ยมันกลาย monster ไปแล้ว ไม่สิ เจ้านั่นมันคือผู้จัดการแล้วไม่ใช่เหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว
ฉันจะไปหานาย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ
ประกาศประกาศในตอนนี้นะครับมี monster อยู่รอบร้านอาหารในเมืองนี้และมันได้ฆ่าพ่อครัวในร้านอาหารไปหลายร้านแล้วด้วย โปรดทุกท่านให้ระวังตัวให้ดีนะครับ
อืม monster งั้นเหรอ ถึงฉันจะไม่รู้ว่ามีจริงว่าแต่ฉันก็ควรจะปิดไว้ก่อน ปิดหน้าต่างเลยปิดหน้าต่างก่อน นี่ฉันจะเริ่มปิดทีละอันทีละอัน หน้าต่างมียี่สิบสี่อันใช่ไหมล่ะอ่าปิดไปเลย เพื่อป้องกันเจ้านั่นทำการทุบกระจกเข้ามายังไงล่ะ เราต้องปิดไว้ให้ครบก่อนนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของเรา และลูกค้าที่จะมาโอ้ไม่มีลูกค้าที่ไหนมาแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะเริ่มปิดทีละอันทีละอันก่อนละกัน เฮ้ยเอาละอันสุดท้ายแล้วโอ้ my god เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันจะ เปิดชั้นบนมีปืนด้วยเอาปืนมาเอาปืนมา เอ้ยปลอดภัยเพื่ออุ่นใจไว้ก่อน อ่า เออเอ้ยนายจะทำอะไรล่ะเออเออเปล่าครับเปล่าเออฉันเอาเบอร์เกอร์เหมือนเดิมนะ เออเออเออใส่ประกาศฉันต้องรีบทำก่อนไม่งั้นเจ้านั่นมาแล้วเราได้ตายแน่ๆ เดี๋ยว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  ว่าแต่เจ้าพวกนี้มันเข้ามามันกล้าออกจากบ้านมาร้านฉันได้ไงเนี่ย ทำไมมันกล้าออกมาได้เนี่ยมีมี monster อยู่รอบร้านพวกนี้ไม่กลัวกันเหรอ ฮะ เฮ้ยอย่าเอาปืนจ่อลูกค้าแบบนั้นสิอ่าเอาเบอร์เกอร์ไปนะครับขอบคุณมากนะ ฉันไปละจะได้กลับบ้านกลัวอยู่เหมือนกัน คนที่สองไอ้หน้าไอ้หน้าเติมนี่อีกแล้ว ผมเอามากรองที่หนึ่งครับ อ่ะเอาไปเร็ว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 ขอบคุณมากครับ อืม ข้างนอกนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ ฉันกลับไปที่เดิมดีกว่า เจ้านี่อีกแล้ว
เออโทษทีนะ แต่ฉันต้องการเค้กเอ่อไอ้เค้กบอลน่ะ
เค้กฟอร์ดี้
เอาไปเลย ฉันจะไม่มาอีกละ
เอ๊นี่นายมาสามสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย
เฮ้ย จบสักที
เอ๊ะ นี่รถอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่คิดเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เจ้านั่นมันซ่อนอยู่ในกล่องนั่นเหรอ ไม่น่าใช่นะ เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นเหมือนเจ้านั่นเลยอะเจ้า monster ให้เดี๋ยวฉันจะลองไปตรวจสอบดูกล่องดูก่อน เฮ้ย ถึงเจ้านี่มันวิ่งออกมา ฉันมีปืนยังไงฉันก็อุ่นใจ เปิดเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยงานเข้าแล้ว ยิงมาแล้ว ยิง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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันตายแล้วเหรอ ยินดีด้วยคุณชนะ อ้าว โอ้โอ้เราชนะว่ะทุกคน เฮ้ย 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 การทำงานชาครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการเป็นพ่อครัวที่ สยองขวัญที่ฉันจะไม่มีวันลืมแน่ๆ เฮ้ย ฉันจะไม่มีวันไปทำร้านทำงานเป็นพ่อครัวที่ร้านอาหารแห่งนี้อีกแล้ว เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือแมปแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง แล้วเลือกเป็นทั้งหมดให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ